มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แพรวพราวโพสต์ข้อความจากใจถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และคนที่เกลียด ปิดฉากรักลงแล้วเหลือเพียงสถานะพ่อและแม่ระหว่างบิ๊กทิติวุฒิหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวแสงทองนะคะ หลังจากเลิกรากันไปก็แยกย้าย สาวแพรวพราวเองย้ายออกจากบ้าน เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คนบันเทิงแล้วก็แฟนคลับต่างให้กำลังใจพวกเขาล้นหลาม ล่าสุดนะคะ สาวแพรวพราวได้เคลื่อนไหวโพสต์ Facebook เผยข้อความจากใจถึงอดีตสามีบอกว่าโตเกียวไลฟ์ EP ที่ 1 ขายบัตรได้ 20,000 อัพ ยินดีและดีใจด้วยความจริงใจ เพราะเขาคือพ่อของลูก ดีใจกับความสำเร็จในทุกเรื่องราว ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันจนถึงบัดนี้ แต่สำหรับใครจะคิดกับเรายังไง นั่นมันเป็นเรื่องของเขา เพราะเราก็ดำเนินชีวิตตามวิถีชีวิตของเราแบบนี้มานานแล้ว เราก็สู้เพื่อลูก เพื่อครอบครัวองค์กรของเราเช่นกัน ไม่ได้สู้เพื่อแข่งขันกับใคร ชีวิตคนเรามันสั้น ทำทุกวันให้ดีและมีความสุข ไม่เบียดเบียนใครก็พอ ส่วนใครจะเกลียดเรา ขอให้มันเป็นปัญหาของคุณ แพรวพราวโพสต์ข้อความจากใจถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และคนที่เกลียด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ